สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่สู่ทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่นาเนาะพี่น้อง ก็ซึ่งว่าบ่าวดอนสิออกมาตัดเอาต้นข้าวโพดไปบดให้งัวเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิกินหรือบ่เนาะงัว ซึ่งไว้พอเราให้ตัดเบิดเนาะ เพราะว่าข้าวโพดก็บ่อยากงามปานใด ก็แม่น้ำคิงเพิ่นสิเอาไปขายเนาะ อยู่ตลาดมื้ออื่นเช้า ก็
แม่น
นำช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นสิตัดหมากข้าวโพดไปขาย ไปเบิ่งนำช่องแม่น้ำคิงเพิ่นแหละ แต่ว่าข้อยสิเอาต้นมันนี่ไปให้งัวข้อยเนาะ เพราะมื้ออื่นข้อยสิจับงัวมา จับงัวมาเบิดหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าสิมาบดอันนี้ให้มันกินต้นข้าวโพดเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิกินหรือบ่ล่ะ
กินข้าวหวาน
สิได้มัน ที่หมากข้าวโพด ถ้าเอาแนวมาจากในเฟซ มันบ่อยากอันนี้ปานใด บ่อยากใหญ่นะ แนวบ่ใหญ่ แข็งๆ
สิขายได้แนวใดนะ
สิเอาไปขายลองเบิ่ง เอาลองเบิ่ง ให้งัวมักขนาดไหนเอานอนแน่น พอดีอิ่มบุฟเฟ่ต์นะ ถืกเลขงัว
<laughs> ซ้ำถืกเลขเนาะ
มื้ออื่นไปจับขึ้นมามื้ออื่นเช้า
มากินอาหารดีบ่
แต่ว่าตอนแรกนี่สิเอาไปบดให้ตัวค้างไว้หั่นแหละ สามโตเนาะ บดให้เพิ่นกิน
ปูน คนเก็บพี่น้อง ละ โอ้ รู้เป็นรู้นะ <laughs> ตั้งอกตั้งใจขนาดนะ ปูน สบายดีป้าลุงแน่ติ
สบายดีป้าลุง น้ำคิงมาเฮ็ดเวียกซอยพ่อ
โอ้ เฮ็ดหยังนี่ ฮะ
เก็บบักข้าวโพด
เอา
เก็บบักข้าวโพดไปขาย มื้ออื่นเช้า
โน่ เก็บบักข้าวโพดไปขายมื้ออื่นเช้า มีหมากเดียวบ่
งามแต่ต้นมันบ่มีหมาก
แม่น ลำละหมาก ต้นละหมากนะพี่น้อง ต้นละอัน ต้นละหมาก บ่รู้ว่ามันเกิดแนวนี้บ่ สะออนใบมัน ใบมันงามๆ เขียวๆ ตัดเบิดนี่ ผู้อยู่เบื้องนั้นก็มีพี่น้อง อยู่พางเบื้องนั้นก็บักข้าวโพดคือกันเนาะ
โอ้ คนขึ้นรถบ่ คนขึ้นรถบ่
เออ
ไปไป เฮาสิเอาซองดอกนะพี่น้อง สิตัด
สินั่งได้ล่ะ
เออ เฮานั่งเต็มนี่ แต่พ่อสิเอาผ้ายางปูให้ข้างๆ เอ้า สบายดีป้าลุงก่อนติ
สบายดีป้าลุง มื้อนี้น้องแตงคิงมาขนบักข้าวโพดเมือเฮือน บักข้าวโพดเอาไปขาย
ต้นมันนี่
ต้นมันเอาไปให้งัว
โอ้โห คักๆๆๆ
สุดยอด สุดยอด เหื่อเต็มโตผู้เบิ่งติ
<laughs>
ความดู
ดูขนาดว่าน้ำคิง สมกับมาปวดมาอีหลี
แนวเพิ่นมักแนวพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดแบบบ่หยุดบ่หย่อน
ปิ้นดี ปิ้นดีๆ ปิ้นดีๆ เอาทางกกมันไปทางนั้น นี่ เรียงใหม่ในของน้ำคิง เรียงใหม่
สิกินหรือบ่ล่ะ คันกินนี่ โอ้ย กะท้องตึงได้มื้อนั้น
บ่กินก็จบรอบเดียว คันกินก็มาเอาอีกรอบหน้า
คันกินก็รอบหน้ามีเบิด คันบ่กินก็
เพราะว่าเฮาสิตัดเอาบ่เบิดหั้นนะพี่น้อง เพราะว่า
เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ
มันสิกินบ่ทันหั้นนะ มันหลายโพด เอาส่ำ
มันจะไม่
ส่ำใดส่ำหนึ่งก่อน
มันจะไม่สด มันจะไม่แซ่บ
ส่วนหมากมันได้หลายปานใดเลย ได้บ่สองสอบ
โอ้ คันเก็บเบิดก็อยากสามพู้นละ ก็จักสิขายเบิดหรือบ่บาดนี้ <laughs> สามสี่สอบ
ไปเบิ่งนำช่องแม่น้ำคิงพู้นแหละพี่น้อง อ่ะ ให้ถือ
พู้น คนน้อยก็ยืนนะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นคนเอา แฮ่แฮ่ฮ้องอยู่พู้น บรรยากาศยามแลง โอ้ แม่ใบยังผ่านปอกๆ อยู่
เอาไป เอาไป ไป ไป
อย่าเพิ่น เพิ่นดู เพิ่นอยากเฮ็ด โอ้ เมือมื้อแลงก็อาบน้ำ ถูสบู่คักๆ ย้านคันคาย ปิ้นหัวมันเข้าติหม้อคิง อย่ามันเนาะ มันน้อยเดียวนึง โอ้ บ่มีหยุดมีพัก เกือบตาย เกือบเหยียบตาย ไก่น้อย
ไก่น้อยตัวเดียว เจ้านี่ คิง เอาไงนะ
มาละแม่ ผู้เสื้อขาว มาละแม่ มาแหมงนำเอื้อยคิง มาละแม่เอ้ย เอ้ย หัวเด้อ บ๊ายบายป้าลุงแน่ลูก
เออ บ๊ายบาย
บายแน่ บาย เลย เอายังอันน่ะ เอ้ย สัตว์งาม
ฮ้อนนะ
สัตว์งามเอ้ย นี่ก็หลายนะ เต็มรถเด้
โอ้ย เต็มก็บ่นัก
ข้าวโพดเฮาก็ได้ งวยละสอบนี่
งัวมักกิน มักกินได้หมากอ่อน จี่กินนำเนาะ
เออ ให้พ่อจี่ให้มื้อนี้ มันก็ตาฮักดีนะ
บ้านขนาดกินดิ
บ่ชนนะ ข้อยสิเฮ็ดเปียกพุ้น
เอาลองดังๆ มึงลองให้
เป็นยังเจ้ายิงกะโลกเจ้าตายจ้ะ สูละว่า
โอ้ มันคือมันจะบ่
เขินอีหยังอีกนะ ลองไหมก็ลองไหม
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเพลงหน่อยติ
เป็นยังเจ้ายิงกะโลกเจ้าตายจ้า สูละว่าจ้า มีให้เจ้า
ชื่อเพลงก็คืออสูรกาย พี่น้องแต่ฟังบ่รู้เรื่อง ไป ไป คนเก่ง คนเก่งอีแม่
หาเงิน หาเงินซื้อเกิบใหม่
โธ่
ซื้อกระโปรง
โอ้ กระโปรงอีหยัง
กระโปรงลาดิโก้กับ แล้วก็ซื้อเกิบเนซุโกะ
โอ้ หาเงินมาวะ เดี๋ยวสิไปรับจ้างพุ้นแหล้ว จะจั่งได้เงิน <laughs> ไปรับจ้างคนหมากข้าวโพดนะเด้อ ไปรับจ้างคนหมากข้าวโพดได้ ตัวอยากได้เงิน โอ้ย เหยียบน้ำเป็นแถวอยู่เฮ้ย อากาศมันบ่ฮ้อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ายามแลงเลยเด้ เออ ถืกมื้อบ่ฮ้อน อากาศเย็นแน่ เออ เอาพอ เนี่ยหมากหนึ่งเก็บบ่เบิด มันดีบ่มัน เออ ดีดอก เดี๋ยว
ตอนนี้ก็ขนขึ้นรถเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ หาสิเมือแล้วบัดนี้ ใส่เต็ม กินเบิดอยู่บ่ งัวนั้นสิกินอยู่บ่เด้ เดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะ ว่าเพิ่นสิกินอยู่บ่ ย่างอีก กายครึ่งพุ้นนะพี่น้อง ทันได้ครึ่งจ้ะเนาะ ตัดมา นี่ก็คือกระสอบข้าวโพดเนาะ ได้สองสอบ <laughs> ข้าวโพดก็บ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ย เมื่อยบ่ล่ะ ฮะ เมื่อยบ่ เอาว่าเปิดยังมาเฮ้ย เหื่อเต็มเลยเนาะ เหื่อตัวบ่ ฮะ
เหื่อ
เหื่อ
เหื่อออก
ตาคนไป จังเอาลง
เออ เบิดแล้วเอาลงเองบัดนี้ สี่หมาก 10 บาท เอาอีกลำอีก ไป ไปล้างมือ ไปล้างมือ ล้างมือ
ไป เมือ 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 พอดี เกือบค่ำ จริง
กำลังเมือพี่น้อง ພໍດີເຕັມລົດ.
ຄົນນ້ອຍບໍ່ນອນເນາະ ຄົນນ້ອຍເນາະ. ເຮີ້ຍ
ຄົນນ້ອຍ
ໄປໄຖມ່ວນ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ຂຶ້ນພໍຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ຮະ?
ລົດໜັກ ມັນຊິຂຶ້ນຫ້ວຍຕົວນີ້ບໍ່?
ແຕ່ກີ້ເປັນປ່າເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ເຂົາມາຫຼຸດເບິດແລ້ວ ເຂົາຊິເຮັດນາ ເຮັດແປນເບິດແລ້ວ ເປັນປ່າເບິດ. ລະວັງໜາມເດີ ໜາມສະທ້ອງໄດ້ຂີ່. ເອົາ
ໄປ
ໜາມມາຫຼາຍເລີຍ
ລົບເອັນໂຕມາເບື້ອງແມ່ພີ້ລູກ.
ໜາມ
ເອີ ຢາມັນຕົວນັ້ນຫັ້ນ ມັນໂໝບມາ ຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ເດ້? ຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ ກໍບໍ່ໜັກປານໃດ. ເດ້ ລົງທ້ອງເກົ່າ ເຮັດຈັ່ງໃດ ລົງສູ່ຄິງ. ເຮີ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຂຶ້ນຊ້ຳ ຖອຍຫຼັງ ຖອຍຫຼັງ ບໍ່ຄິງລົງສຸກ ໄປເດ້ແຮງໆ ເອີ ເກືອບໝໍຄິງໄດ້ສຸກ ເກືອບໂຕໄດ້ສຸກເນາະຄິງເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊິລົງບໍ່ຕິ
ບໍ່ໜັກປານໃດດອກ ມັນຄັນແກ່ເຂົ້າບໍ່ຂຶ້ນ ເພາະວ່າໜັກ ຕ້ອງໄດ້ສຸກແລະແກ່ເຂົ້າ. ຮະ?
ຊິລົງໄປເດັດນ້ຳມັນຕິ
ໄວ້ພໍດີໄດ້ປີ້ງຊິກິນໂຕ.
ເອົານອນເດີ ເອົານອນເດີ
ເອົາແລ້ວວະ ວ້າ ເອົານອນບອງໆ ເດຍກະຫຼັບໄດ້ ຂີ່ລົດໄຖຍາມໃດກະຫຼັບ.
ແມງມຸມໄຕ່ ແມງມຸມໄຕ່ມັນ
ເອີ
ຂ້າງຫຼັງພຸ້ນ
ລາອອກໃຫ້ນ້ອງເດ້ ຕັດອອກເລີຍ.
ມາພີ້. ເຫັນບໍ່? ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ. ດຽວເຮົາໄປບົດອັນນັ້ນໃຫ້ງົວກິນ ດຽວໄປລຸ້ນກັນວ່າຊິກິນຢູ່ບໍ່ເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິມາບົດໃຫ້ງົວກ່ອນ. ຕາຍແລ້ວບໍ່?
ປັກມັນບໍ່ດີ ປັກມັນເຂົ້າໄປປັກຕົວນີ້
ແມ່ນບໍ່?
หอมเว้ย เนาะคิง หอมอยู่บ่ล่ะ
ອີພໍ່ ກະສອບຫອມໃບອີຫຍັງ?
หอมมากเลย
ກະສອບຫອມໃບອີຫຍັງຕົວຫາ?
ປິດກ່ອນລູກ ປິດກ່ອນ. ດຽວໃຫ້ງົວແມ່ມ່ານຕົວນີ້ກິນກ່ອນ.
ຮະ?
ເອົາໃຫ້ງົວແມ່ມ່ານຕົວນີ້ກິນກ່ອນເນາະ.
ແມ່ມ່ານ.
ເອີ ງົວຕົວມັນຊິຄອດລູກເດ້. ໂອ້ ຫອມເວີຍ ຫອມເປັນຕາແຊບ.
ຫອມດີເນາະ.
ກິນຫຍັງ? ກິນຫຍັງ?
ໄປ ລ້າງມາຊິ.
ໄປ ມາ ເຮົາຖືໃຫ້. ໄປ ໄປເກືອນຳພໍ່. ກິນຢູ່ບໍ່? ໂອ້ຍ ຄັກຢູ່ໄດ໋. ບວຍໃສ່ ບວຍໃສ່ແດ່ເຮີ້ຍ ຫອມເປັນຫອມ.
ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຫິວແດ່ເຮີ້ຍ ຍາມນີ້.
ຈັກມື້ໃດຊິອອກລູກກໍໄດ້.
ທາ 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 ທາຢູ່.
ເອົາມາຂັງໄວ້ນີ້ເປັນທິດລະມັ້ງ.
ດຽວໄປບົດໃຫ້ງົວເຖິກຊຸມນັ້ນກ່ອນຢູ່ຄອກ.
ແມ່ມັນກິນແປັບດຽວເນາະ. ຄຸມລົງເລີຍເຫັນບໍ່? ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ອີ່ມໄປຫຼາຍມື້ແລ້ວຊະ.
ມັນສົດເດ້. ຫວານຂະໜາດໃດລຳມັນ
ນະ.
ຫວານຄືອ້ອຍນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄ່ອຍລອງກິນ.
ຄັນບົດມັນກິນເບິດຢູ່ ຄັນວ່າຍັງເປັນລຳມັນຊິເຫຼືອກິນແຕ່ໃບມັນລະ.
ຄັນບໍ່ບົດມັນບໍ່ກິນເນາະ. ອັນນີ້ຂ້ອຍຊິເອົາໄປໃຫ້ງົວຕົວນັ້ນກ່ອນ ງົວຢູ່ຄອກ ສອງໂຕ. ບໍ່ຢາກກິນປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ງົວຕົວນີ້ ງົວຈູນີ້ ກິນຢູ່ກໍເລືອກໆນະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ບໍ່ທັນໄດ້ຫິວ ບໍ່ທັນໄດ້ຫິວເນາະ.
บ่มีหยังให้กินดอก กินหั่น อุตส่าห์ไปเกี่ยวมาให้ เมื่อยบ่เมื่อย คือมันลีลาบ่อยากกินอยู่ บ่อยากกินกะเชิญ อดเด้อจ้า เชิญกินเฟืองแห้งๆ เด้อ เฟืองกะเฟืองสิเบิด กินเฟืองแห้งๆ หั่น เกี่ยวมาใหม่ๆ สดๆ บ่อยากกิน แล้วแต่เจ้า กินแล้วก็แล้ว เมือ เมือ หลังจากที่เกืองัวแล้วก็มาเกือเป็ดต่อเนาะพี่น้อง ส่วนมันจะเป็นโซนเป็ดใหญ่เนาะ ใหญ่สุด หรือว่าเป็ดอันนั้นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์พี่น้อง ตัวใดบ่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กะจับขายก็มี ในนี้ก็มีเนาะพี่น้อง ส่วนนี้เป็ดกำลังใหญ่ตัวนี้ กำลังสิใหญ่พอดีแหละ อันนั้นเนาะ สงกรานต์พี่น้อง อีกเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเดือนปลายนี่พอดีตัวนี้ สงกรานต์เนาะ ส่วนหั้นเป็ดน้อยเนาะ มี 10 ปลายโตเนาะ เอาลงมาจากเล้าน่ะ ใหญ่หมดเลยเนาะ ขี้ย้านขนาดเป็ดน้อยๆ อยู่นี่ เป็ดอันนี้ขี้ตกใจ ขี้ย้านพี่น้อง คันบ่ใหญ่ส่ำนี้จั่งบ่ย้านบ่ตกใจนะ ไปเนาะพี่น้อง เฮาสิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวดอนเด้อพี่น้องเนาะ พ้อกัน EP หน้าพุ้นล่ะ สบายดี